あの女が無意識に作り出した異種聖君は、
ผู้หญิงคนนั้นสร้าง สติกมากลายพันธุ์ซึ่งตกลงไปในนี่ไง
賢者の伝説のある世界の泡に落ち、
ตกลงมาในจักรวาลฟองอากาศที่มีตำนานเกี่ยวกับปราชญ์
そしてこの世界の泡の規則に順応して
และสามารถปรับตัวเข้ากับกฎ
彼らの高等の賢者に。
เกณฑ์ของจักรวาลฟองอากาศแห่งนี้จนกลายเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่
そう。
ผมนึกถึงอะไรรู้ไหม ผมนึกถึง Stellaron ว่ะ ถ้า ถ้า Stellaron คือสติกมากลายพันธุ์ที่ตกลงไปในแต่ละดาว แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับกฎเกณฑ์ของจักรวาลฟองอากาศแห่งนั้นๆซึ่งมันตรงมันตรงเงื่อนไขกันมากเลยนะตรงเนี้ย เงื่อนไขมันตรงกันจน เชี่ยตัวนี้น่าสนใจเพราะว่า ลักษณะการเกิดของ Stellaron แล้วเหตุเหตุร้ายต่างๆเวลา Stellaron มันตกลงไปในดาวดวงหนึ่งแล้วมีคนอธิษฐานอยากได้อะไรสักอย่าง มันจะปรับตัวและทำให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นอย่างอย่างที่เราเห็นในกรณีของเจเรโลซิกหรือดาวเบลบอกเนาะว่า ตอนนั้นน่ะมีปีศาจมาลุกรานดาวแล้ว ก็มีคนอธิษฐานหรือ คือแบบ อยากจะไล่ปีศาจพวกนี้ออกไปอ่ะไอ้พวก antimatter ปรากฏว่า Stellaron ก็ตอบรับคำนั้นแล้วก็เกิดเป็นลมหนาวนิรันดร์ขึ้นมา ก็คือมันมันมันช่วยจริงๆก็คือลมหนาวนิรันดร์เนี่ยมันช่วยไล่กองทัพ antimatter ไปได้แต่ว่า มันก็ดันเป็นข้อเสียทำให้ดาวดวงนี้เนี่ยเกิดลมหนาวนิรันดร์กัดกิน ดวงดาว ขึ้นด้วย น่าสนใจตรงนี้มากเพราะว่ามันเป็นกรณีที่คล้ายกันมากเลยเว้ย เฮ้ยน่าน่าสนใจมากเลยอ่ะพอมัน บอกมาอย่างเงี้ย เออ อย่างในกรณีของโลกนี้เนี่ยถ้าเรามองว่าสติกมากลายพันธุ์เนี่ยเป็น Stellaron ที่ตกลงมาที่ดาวนี้ แล้ว ดันมีตำนานเกี่ยวกับปราชญ์มีคนภาวนาว่าเฮ้ย อยากได้ปราชญ์อยากให้มีท่านปราชญ์มาคอยคุ้มครองอยากให้มีปราชญ์มาทำให้ความปรารถนาตัวเองเป็นจริง Stellaron ที่ตกลงมาที่นี่ก็เลยกลายเป็นปราชญ์ขึ้นมาจริงๆแล้วก็ปกครองที่นี่ทำให้ความปรารถนาเป็นจริง แต่ ก็กลายเป็นว่า ดาวดวงนี้โลกดวงนี้ โลกจักรวาลฟองอากาศที่เนี่ย จะขาดปราชญ์ไปอีกไม่ได้อันนี้คือข้อเสีย เราจะสังเกตเห็นว่าไอ้ Stellaron เนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสีย มันจะช่วยอะไรบางอย่างแต่มันก็จะ มีข้อเสียด้วย อันนี้ทฤษฎีนี้เป็นไปได้ปะวะเป็นไปได้นะอ่ะเราไปดูกันต่อนะครับว่ามีอะไรมากกว่านี้ไหม แต่ถ้าไม่มีก็อาจจะตัดทฤษฎีตรงนี้เลยเออน่าสนใจดีวะ มา
うん。でも、
หรือไม่ก็
もともとこの世界の泡にいた賢者がすでに消えてしまって、
อาจเป็นไปได้ว่าปราชญ์ที่มีอยู่แต่เดิมในจักรวาลฟองอากาศได้หายไป
似たような力を持つ異種聖痕が
และสติกมากลายพันธุ์ที่มีพลังคล้ายกันก็เข้ามาแทนที่โดยบังเอิญ
その穴を埋めたって可能性もあるよ。
เอออันนี้ก็เป็นไปได้ว่ะ คือมันไม่น่าจะมีตำนานขึ้นมาลอยๆว่ามีปราชญ์อยู่โดยที่ไม่มีตัวตนจริงๆอ่ะผมว่าไอหอคอยนั้นมันก็คงเคยมีปราชญ์อยู่จริงๆแต่ว่าด้วยความที่อย่างที่ทุกคนอย่างที่เมื่อกี้เราผ่านมาแล้วนะว่ากฎของโลกใบนี้คือมีปราชญ์ได้แค่คนเดียว ไอ Stellaron เนี้ยอาจจะมาแทนที่ปราชญ์คนนั้น ก็ได้ เออ
とにかく
ไม่ว่าจะยังไงความศรัทธาของผู้คนในจักรวาลนี้ก็เกิดการสั่นคลอนก่อนที่ปราชญ์จะมาถึง
賢者がここに来る前からだよね。この世界の賢者に対する信仰が、あき当然よ。
ก็แหงอยู่แล้วปราชญ์ที่เขาบูชาไม่มีอยู่จริงในเวลานี้ด้วยซ้ำ
何しろ彼らが崇めてる賢者は
อ่ะแสดงว่าไม่มีปราชญ์อยู่จริงๆในตอนแรกเริ่ม
その時間にはそもそも存在していない。うん。これで一種聖婚が
งั้นก็อธิบายได้ว่าทำไมสติกมากลายพันธุ์ถึงเต็มใจที่จะแบกรับหน้าที่ของปราชญ์
どうして賢者としての使命を自ら背負ったのかがわ。よく聞いてみて。
ตอนที่หล่อนมาถึงจักรวาลนี้เป็นครั้งแรกหล่อนยังไม่รู้ความหมายในการดำรงชีวิตของของตัวเองและเสียงแรกที่ได้ยินก็คือ
彼女が初めてこの世界に来て、まだ自分の存在価値すらよく知らない時から。
พระเจ้าช่วยท่านปราชญ์จริงด้วยท่านท่านปราชญ์ปรากฏตัวแล้ว
当に賢者様よ。賢者様が現
ทุกคนผมนึกได้อีกกรณีหนึ่ง
れた。
ตัวเอกเรา Trailblazer ผู้บุกเบิก เกิด Stellaron ใช่ไหม แล้ว Stellaron นั้นฟังคำปรารถนาของใครครับ คาฟกา เรากำลังทำตามความปรารถนาของ Stellaron Hunter อยู่ครับ ในตัวเอกของ Honkai Star Rail อะ ถ้าถ้าเอาตามกรณีนี้เป๊ะเลยนะ คือ ตัวเราที่เกิดขึ้นอะเรากำลังฟังความปรารถนาของ คาฟกาอยู่ แต่คาฟกาเขาก็ย้ำนะว่าเฮ้ย ขอให้ตัดสินใจ อยากจะทำอะไรก็ทำตาม เขาอะไรนะที่เขาพูดอะคือ ขอให้ทำอะไรก็ตามที่แบบตัวเองจะไม่เสียใจในภายหลังอะเออก็ทำไปเหอะอะไรเงี้ยซึ่งเขาเขาเหมือนให้ ให้ตัวเลือกเรามากว้างๆเว้ยแต่ว่า มันก็ถือว่าเราทำตามความปรารถนาของคาฟกานะเว้ย ดังนั้นเราก็คือ Stellaron ใช่เราเป็น Stellaron อันนั้นทุกคนควรจะรู้เราแค่มีเปลือกข้างนอกเป็นเหมือนมนุษย์เพียงแต่ว่าตัวเอกใน Star Rail เป็น Stellaron ตรงนี้แม่งต้องตัดผมผมจะตัดไปลง <laughs> มันน่าสนใจมากเลยอะแล้วดันมาเล่นตรงนี้พอดีผมไม่รู้ว่ามีคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะไหม แต่ผมสนใจมากตรงเนี้ย
怪物を倒してくれてありがとう、
ขอบคุณที่ช่วยขับไล่ปีศาจพวกนั้นท่านปราชญ์
賢者様。
ท่านปราชญ์โปรดช่วยให้ฤดูกาลหน้ามีการเก็บเกี่ยวที่สมบูรณ์ได้ไหม ฉันสวดอธิษฐานมาทั้งชีวิตก็เพื่อให้วันหนึ่งได้เห็นคุณด้วยตาตัวเองท่านปราชญ์ โอเคอันนี้ก็คือพอพอมาเจอคนอย่างนี้เข้าก็แบบอ่ะโอเค ฉันจะตอบรับความ อธิคำอธิษฐานของพวกคุณอะไรประมาณนี้
私は
ฉันคือปราชญ์
剣。
คือเหมือนเหมือนเพิ่งเกิดใหม่เลยเว้ยอันเนี้ยลักษณะเหมือนแบบเพิ่งเกิดใหม่แล้วแบบเอ้า อ๋อผู้คนต่างบอกว่าฉันคือปราชญ์อ่ะโอเคฉันคือปราชญ์อะไรประมาณเนี้ย คือด้วยความที่เพิ่งเกิดใหม่อ่ะมันก็เลยแบบ อ่ะอ๋ออ๋อกูเป็นกูเป็นปราชญ์เหรออ๋อโอเคกูเป็นปราชญ์ โปรดนำทางพวกเราด้วยเถิดท่านปราชญ์เนี่ย โปรดนำทางพวกเราด้วยเถิดท่านปราชญ์
導く
นำทาง
賢者。
ปราชญ์งั้นเหรอ อ่ะโอเคเข้าใจ โอ้น่าสนใจมากเลยตรงนี้น่าสนใจมาก ฉันคือปราชญ์ของจักรวาลนี้
私はこの世界の。
โอ้ my god